ครับกราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาท่านสมาชิกวุฒิสภาที่เคารพทุกท่านนะครับผมนายวีรวัจน์ บัวทองรองผู้ว่าการยุทธศาสตร์ และความยั่งยืนของการไฟฟ้านครหลวงขอเรียนชี้แจงในเรื่องประเด็นการเตรียมความพร้อมเพื่อรองรับ COP26 ของการไฟฟ้านครหลวงนะครับ การไฟฟ้านครหลวงเป็นองค์กรที่มีการใช้ยานยนต์ไฟฟ้ามานานแล้วนะครับ และเราก็มีการนำยานยนต์ไฟฟ้ามาใช้งานเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้สิ่งที่เรามองอยู่คือการนำยานยนต์ไฟฟ้าที่มาใช้แทนรถงานคือรถสีส้มที่อยู่นะครับแต่ว่าอันนี้ขอเรียนตามตรงว่ายังค่อนข้างเป็นตลาดที่จำกัดนะครับยังมีการผลิตน้อยมากนะครับ นอกจากเรื่องยานยนต์ไฟฟ้าแล้วนะครับเราก็มีการเตรียมความพร้อมเรื่อง หัวชาร์จนะครับในปี 2565 นี้นะครับเราจะมีการติดตั้งหัวชาร์จ EV 100 จุดนะครับเพื่อรองรับการเกิดขึ้นของยานยนต์ไฟฟ้านะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับเราก็มีการ เตรียมความพร้อมในเรื่องการนำแบตเตอรี่ storage มาใช้งานนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีการใช้งานอยู่แล้วแล้วก็จัดหาเพิ่มเติมนะครับ อีกประเด็นหนึ่งที่ไฟฟ้านครหลวงมีการเตรียมความพร้อมเพื่อรองรับนะครับเรากำลังพัฒนาตลาดซื้อขายไฟฟ้านะครับเพื่อจะรองรับการเกิดขึ้นของตลาดซื้อขาย RE100 ในอนาคตครับก็ขออนุญาตเรียนชี้แจงโดยสรุปเท่านี้ครับขอบพระคุณครับ